เอาหานี้พอแค่นเด้อถ้าพอลำลำนี่พอลำมีหลายบาทลำลำนี้ลำลำนี้มีดีมีโซซีรับร้องตัวบาดีตกคณะการร้องและลำเพื่อเอ้ยขึ้นเลี้ยวจำออตานันลำเจียนเอาเด้อพอจังความเมานั่นเติมตัวเตียฟังก็ละฟังเอาผ่าบนคุณเตียงคุณเตียเปลี่ยนเด้อพอไม่ได้ยังสีสวกพอได้หัวหนัวพอเด้อพอพอเด้อพอละประดับความรู้สมการศึกษาจะได้หามาลำเรื่องงานลืมเจียงลืมแกงขาดแต่เรื่องก่อนดับไอ้กันหาหอนเพิ่นใส่ขวัญเป็นกับลองพิมพ์เล่นโลหังทำน้องสาเหไปเมื่อตัวคนฟังได้ปากขนมโกขัวว่าเด้อพัวว่าเด้อพัวละไม่คมไปลัวไปโล ไปโลไปโลก็สาเลือเตือยก็ใจเสียงกอกก็ขาบ่ลำเลยขาดส่วนงูผาดหัวเขาความเบาสู่ที่ชักโยขวดโยแก้วลิ้นใส่ไปเลยจากโลไส้โลเขือเกือบมาละอ่ำไว้มีโลไส้ไม้ไปทำใหญ่เอินสั่งมุอาตาโบราณนานันนาโบอานาหรือหลังเสเปตำปูหาแต่ลุ่มเต้ายองกันพวกหมอลำพวกหมอลำปะตะไปตำกับผู้สั่งสอนมาลำแม่ฟังสัตตาสัตตาพอสัตตาฟังรักหนีเมื่อบานสุมหมอลำเลยการเลยกับประกันบนสุนเป่าสุนเป่าสุนเป่าเดียนนัวเดียนนัวเดียนนัวนวงเดือย มันคือมีดปาดบุญเลี้ยวเถอะบัดนี้เบิ่งหมอลำก่อนบัดนี้ เอาเด้อพ่อพ่อละแต่บ้าสามนั่งเดินเที่ยวหาแฟนไปลาหนัวหมอเย็นเจ้ามาละแฟนสวนแฟนก็มาลำก่อนคือไอ้ซาดาถูกตามมามีลาจะลำหลับจังแฟนสอนบ่มีไปหาลำตุกเจ็บเห็นว่าไปสนเมืองสากลคนไหลเมืองสากลคนไหลร้องไก่ละอุดรบานมาทางพี่เมืองว่าพี่ไปสัมบุรีลำเขาซาเศร้านันดื้อนั่นดื้อละก็เห็นนันนาเห็นเดืองหัวสนเจ้าหาลำหาคนสวกเสียใจไปเสาผู้ไทยกาลสินบ่ได้ยินเสียงบ่าเลยว่ากันเดินเขาเลยว่ากันเดินเขาสารคามบ้านอยู่เจ้าหาดูล้อบ้านงามนี่เพียงไปเสาผู้นางเดือเพียงไก่ไก่ ไก่กะบ่ยิงทรงตาบานปวดสงสารเดือเหม็นใจลำใจลำเนี่ยเดือทางเนี่ยเสาลาบดีทางนั้นหันมาหิมทรงเอานั่นเดือนั่นเดือนั่นเดือเอานั่นเดือนั่นเดือนั่นเดือไอ้สีลงเดือละเหม็นตัวตาตัวตากะเห็นดวงมาพายเอาเฟียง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 เอาเฟียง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 ตัวเด่นข้าบันเฟียงบัวฟ้า เรารักกัน รักกันละสัมพันธ์ล้วนแฟน เอาแฟน แฟน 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 เอาแฟน แฟน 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 ทุเรียนเข้ามันแฟนโบฟัง ทุเรียนเข้ามันแฟนโบฟัง เอามา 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 มา มาคนดี เอามา มา มาคนดี จะมีใจได้ถือมาละ สายตาเราจ้องมองกัน สายตาเราจ้องมองกันละ ก็สวยกันนะครับ มีแฟนหรือยัง ก็สวยกันนะครับ มีแฟนหรือยัง สุขใจก็เด้งนะแฟนแฟน สุขใจจริงนะแฟนแฟน ที่ให้รับเห็นแฟนลำก่อน ของฝากจากผมคนร้อง ของฝากจากผมคนร้อง ไปเสียงลำขอลายเป็นโบฟัง ไปเสียงลำขอลายเป็นโบฟัง โอ้ย มันคือสวรรค์มาเฟียแท้เนาะพวกนี้ <laughs> ยกเรียกเพื่อเป็นกระแสเนาะพี่น้องเนาะ รูปแบบว่าลำขวัญประยุกต์ บ่แม่นแคนล้วนๆ เด้อ บ่นี่ก้ำกึ่งไปบางบ้านมักหลาย มักต่างๆ นานา มักบ่คือกัน บางครั้งไปพบบางอารมณ์ก็เป็นมาร บางอาการก็เป็นยักษ์ มามื้อนี้บ้านเฮามื้อนี้สั่งเอาเด้อ มักหยังบัดทีนี้เฮา เอาอาจารย์แสงเนี่ย รูปแบบหมอลำขวัญประยุกต์ให้พี่น้องฟ้อนโต้ลมหนาวนำกันซะก่อนบัดนี้